บัดนี้พี่น้องเอ้ยพ่อแต่เมิดฟังแล้วสมัยปู่สอนหลาน บ่ท่านเหิงนมนานลูกหลานได้สอนเจ้า ฟังนิทานเดิมเข้าฝูงคนเฮาสมัยไม้เลี้ยงลูกใหญ่เจินเทินเต็มบ้านดอกอ่างเมือง นางสิขอเก้าเรื่องผู้มีลูกหลายหลายสิตนเอบัดยามตายบ่ได้ทำบุญให้ มีอยู่หลายหลายบ้านหลายหลายเมืองหลายทานลูกใหญ่เต็มเฮือนซานพ่อแม่ตายคาแต่นิ่งกันแท้บ่อยเอ็ดน้ำ หาลังคนลูกไปอยู่คนละกำรวมกันบ่เคยคิด ฟังรวยไปรวยมันบ่ควยขึ้นหลังโอ พ่อแม่โตตายไปแล้วแต่ยำใดมิดซีลีพี่กะนิ่งใส่น้องน้องกะนิ่งใส่อายสูงแนวนี้กะเรามี เอ้ย หาลังสุมพันจังสีได้มูลบ่เสมอกัน ผู้ได้มูลหลายๆมังมีปะเหนียวตึง กูกับมึงบ่เคยเว้าน้ำกันเอ้ยพอเถื่อผู้ได้มูลหลายๆปันเป็นคนทุกข์จอยโอ้ยแนวนี้กะเรามี หาลังสุมพันแบบนี้ทำบุญบ่ทำน้ำกัน ได้เฮ็ดเอาไปมันผู้เที่ยวลำก็เคยพอ เฮ็ดบุญนำพ่อโตนั่นลูกสามคนเฮ็ดสามเธอ ตามเคยเห็นผ่านพ่อคนแนวนี้ก็ต่างกันเออ หาลังคนว่านั่นเครียดว่าพ่อพาทุกข์นอนกลางคืนบ่เคยฝันมาบอกเปิดพ่อกัง เลยตายเป็นผีเฝ้าอยู่กองฟอนให้วอนวอน โอ้ ยน้อง หาลังคนปันรีบร้อนทำบุญให้แต่แม่ตาย สู้มือนี่เป็นแนงหายอาศัยแต่ท่อกส เงินที่เสียสมาคม สมาคมพ่อแม่ตายไปแล้ว ยามเมื่อไฟเผาแขวลูกสาวโตลูกชายเพิ่นลูกชายโตแม่ลูกไผ่ลูกชายย่านตั้งแต่เมีย เงินสุบาทสุเบียเมียบ่สั่งบ่หันจกพ่อแม่ตกนรกบ่ได้ทำบุญจอย เป็นผีลงหาอ้อยอยู่คือเกียคือบางอยู่ลิ้นทางขอบแข้งหัวบ่ทันได้ดอกเทศบุญ พ่อแม่ตายตั้งแต่พูนพ่อแม่ตายตั้งแต่ปุ่นจนลืมว่าจักปีใด บ่ได้ทำบุญหาแก่เขานำพ่อคัง